ขอให้ดวงวิญญาณท่านนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แล้วท่านจะอยู่ในใจของพวกผมตลอดไป
ขอบคุณครับครั้งหนึ่งที่เคยได้ช่วยชีวิตพวกผมทั้งสิบสามคนไว้
ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ และ นะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณท่านนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แล้วท่านจะอยู่ในใจของพวกผมตลอดไป
ครับพี่ตีครับ
ครับ ก็ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ครับที่ได้ จากเราไปนะครับ ขอบคุณครับครั้งหนึ่งที่เคยได้ช่วยชีวิตพวกผมทั้งสิบสามคนไว้ก็ ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
ครับผม ก็เป็นคำพูดจากพี่ตีและก็โค้ชเอกนะครับแล้วก็น้องๆที่ไมโครโฟนก็ได้ยินไว้อะไรครับก็ขอดวงวิญญาณ ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์จงสู่สุคติภพที่ดีและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านด้วยครับผมสวัสดีครับ
ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อคืนค่ะเพื่อนส่งข่าวมาแต่วันนี้ก็คือบังเอิญวันนี้เป็นวันที่
ครับ อืม
นัดตรวจเลือดแล้วก็มาหาหมอ
อืม
ก็เดินผ่านมาก็เห็นเห็นมีคนเยอะมีนักข่าวอ่ะก็เลยเอ๊ะสงสัยคงจะเป็นท่านแน่ๆเลยก็เลยคิดว่าไหนๆก็มาแล้วก็คือจะยืนส่งท่าน
ครับ อืม
เป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนตัวรู้จักหรือเคยเจอท่านที่ไหนมาก่อนไหมครับ?
เออโดยโดยส่วนตัวเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเคยไปที่ลำปางแล้วได้พบท่าน
อืม
แล้วก็ได้ไปพบท่านอีกครั้งหนึ่งเมื่องานวันวิสาขบูชาที่จังหวัดพะเยาค่ะ
อืม
ซึ่งท่านแล้วก็ภรรยาเนี่ยน่ารักมาก
อืม
นะคะแล้วก็ประทับใจแล้วก็ได้พูดคุยกับเอ่อข้าราชการในจังหวัดนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ซึ่งซึ่ง ข้าราชการทุกคนก็ บอกถึงความดีของท่านแล้วก็ความความที่ท่านเป็นเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ที่ที่เอาใจใส่กับลูกน้อง มันก็ยิ่งใหญ่มากนะคะในฐานะที่ท่านเป็น ผู้ใหญ่ระดับ ประเทศเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่เอาใจใส่กับประชาชนใน ในจังหวัดนั้นๆนะคะดูแลทั้งที่เรื่องลำปางเรื่องฝุ่นเรื่องการทำเกษตรกรรมอะไรของคนในจังหวัดเนี่ยก็ติดตามงานของท่านตลอดแล้วก็ยิ่งยิ่งมาพบท่านที่ได้ มาทำบุญที่จังหวัดพะเยาเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกประทับใจมากค่ะ
ตอนนี้มัน
คงบอกกับท่านว่าจริงๆแล้วท่านน่าจะอยู่ต่อไปอีกนานๆนะคะ
อืม
ไม่น่าจะมีโรคมาเบียดเบียนแบบนี้ก็คือมันเหมือนกับแบบว่า เราสูญเสียข้าราชการที่ดีมากๆไปคนหนึ่งเลยอะค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ